เรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังเหมือนกันก็คือปัญหาหมอกควัน
อืมค่ะ
ที่พอหมดหน้าหนาวหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็จะเริ่ม
ตอนนี้ ค่ะช่วงนี้นี่เองเนาะ
อืมก็จะต้องเริ่มระวังแล้วนะคะซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูนค่ะจัดอบรมเชิงปฏิบัติการลดและใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงต่อยอดการชิงเก็บลดเผาสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนค่ะ
ค่ะ
ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการลดและใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงต่อยอดการชิงเก็บลดเผาสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนในพื้นที่เสี่ยงโดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรเกษตรกรอิสระจากทั้งแปดอำเภอของจังหวัดลำพูนเข้าร่วมการอบรมโดยเรียนรู้การนำเชื้อเพลิงชีวมวลและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาพัฒนาและใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ซึ่งจะเป็นต้นแบบในการขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆในอนาคตตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์หวงแหนฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
การจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการลดและใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิง ต่อยอดการชิงเก็บลดเผา สร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนในพื้นที่เสี่ยง เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนและชุมชนมีส่วนร่วมในการควบคุม และดูแลแก้ไขปัญหาหมอกควันในจังหวัดลำพูน และขับเคลื่อนเครือข่ายนำร่องในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรกรรม รวมทั้งจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ